อ๋อติดหรือเปล่าครับทุกคน โอ้โหมีครับทุกคนหนึ่งตัวครับ ทุกคน นี่ ในทอดแล้วครับทุกคน หนึ่งตัวครับทุกคน มีหรือเปล่าครับ ได้สัก2-3ตัวก็โอเคครับทุกคน ครับทุกคนจำหมายนี้ได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ผมก็ ว่าจะมาหาปลานิล ไปทอดกันอีกแล้วนะครับนี่ครับปลาตาข่ายมาเรียบร้อยนะครับตาข่ายก็7 เซนเหมือนเดิมครับทุกคน หมายเดิมครับเดี๋ยวก็จะลงตาข่ายเหมือนเดิมนะครับ ทุกคน ดูครับปลาวิ่ง กัน สนั่นหวั่นไหวเลยครับ ทุกคน เดี๋ยวก็ เราไปลงกันก่อนครับทุกคน ลงไปข้างล่างนะครับ ครับก็สวัสดีนะครับผมทุกคน ครับก็วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับบ่าวจักษ์ พาลุยนะครับก็วันนี้จะพามาหาปลานิลไปทอดกันอีกแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ลงมาแล้วนะครับทุกคนลงมาจาก ข้างบนนะครับลงมาอยู่ใต้สะพานนะครับนี่ครับใต้สะพาน สะเต็งนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะไปลง ชักกัดก่อนนะครับหรือว่าดักตาข่ายก็ตาข่ายก็วันนี้ก็7 เซนเหมือนเดิมนะครับทุกคน นี่ครับตาข่าย7 เซนก็เดี๋ยวตอนที่ผมใส่ผมดักก็คือจะไม่ถ่ายให้ดูนะครับแล้วก็ค่อย มาลุ้นกันตอน ยกดูนะครับตอนกู้นะครับค่อยมาลุ้นกันก็ ดักเสร็จแล้วก็เราก็ค่อยไล่หยอกปลานะครับแล้วก็รอดูเลยนะครับทุกคนก็วันนี้ก็ มาคนเดียวนะครับสวัสดีครับผมเล็กยาลาก็ไม่ว่างนะครับช่วงนี้ก็ ติดธุระนะครับผมก็เลยฉายเดียวนะครับทุกคนเอาเดี๋ยวเราก็ ไปลงกัดลงตาข่ายกันเลยนะครับจะได้ตัวหรือเปล่าก็รอลุ้นกันนะครับทุกคนจะสุดยอดไหมครับ พี่หลาม นี่นะครับทุกคนใต้สะพาน ใต้สะพาน อยู่ใต้สะพานนะครับ นี่นะครับใต้สะพาน ใต้สะพานนี่ก็ปลาเยอะนะครับทุกคนปลานิล เพราะว่าน้ำมันก็จะไหลลงไป สู่แม่น้ำปัตตานีผ่านทางหน้านิบงรีสอร์ทยะลานะครับ นี้ก็ไหลออกมาจาก คูระบายน้ำนะครับ มารวมกันนะครับลง ฝ่ายนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะไปดักตรงใต้สะพานนะครับถึงใต้สะพาน นะครับทุกคนก็เดี๋ยวค่อย ลุ้นกันตอนกู้นะครับเดี๋ยวก็ผมจะไปดักทิ้งไว้ก่อนนะครับจะทิ้งไว้ ใต้ สะพานแล้วก็ค่อย ไล่หยอกจากนี้นะครับไล่ไปเรื่อยๆค่อยมาลุ้นกันนะครับทุกคนค่อยไปลุ้นนะครับ ตอนนี้ผมก็ขึงเรียบร้อยนะครับตรงใต้สะพานนะครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับ ก็ออกมาวันนี้ก็1ผืนนะครับหรือว่า1หัว เดี๋ยวเราก็จะไล่ หยอกไปนะครับ ทุกคน ไล่ หยอกจากนี้ไป นะครับ ก็เดินเบาๆนะครับทุกคน เดินแรงๆไม่ได้เพราะผมถือกล้อง กลัวกล้องตกนะครับ ก็ไล่หยอกไปนะก็เดี๋ยวเราค่อยยกดูนะครับ ว่าติดหรือเปล่านะครับทุกคน ก็ได้สัก 3-4 ตัวก็พอได้ทอดแล้วครับ ทุกคน ก็ผมมาก็คือ ไม่หวังว่าจะเอาเยอะนะครับได้สัก 4-5 ตัวนี่ก็ พอแล้วครับ ได้ทอดแล้วครับ หาปลานิลไปทอด ติดหรือเปล่าครับไม่เห็นกัด ไม่เห็นดิ้นเลยนะครับทุกคน นี่ดูครับไพลน้ำเต็มเลย เดี๋ยวไปไล่ฝั่งนี้ครับทุกคน ติดบ้างหรือเปล่าครับทุกคน ไล่ไปทั่วแล้วครับตอนนี้ ก็ปลานิลเขาว่าให้ดีนะครับทุกคนต้องลากนะครับลากกัด รับรองว่าติดเลยนะครับแต่ว่าหมายนี้มันขยะมันเยอะ เราก็เล่นหากินเอาแบบนี้ นะครับ อ๋อติดหรือเปล่าครับทุกคน โอ้โหมีครับทุกคนหนึ่งตัวครับ ทุกคน นี่ ได้ทอดแล้วครับทุกคน หนึ่งตัวครับทุกคน มีหรือเปล่าครับ ได้สัก 2-3 ตัวก็โอเคครับทุกคน นี่ถ้าว่าได้ไซส์5 เซนนะครับแน่นอนเลยครับทุกคน แต่ว่านะครับตัวมันเล็ก เราต้องการตัว ไซส์ทอดตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับทุกคน5-7 เซนนี้ถ้าติดสักตัวก็ คุ้มนะครับ บอกว่าตัวเดียวนะครับทุกคน น่าจะตัวเดียวนะครับทุกคน ตัวเดียวครับทุกคน ตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียวจะเก็บนะครับทุกคนได้หนึ่งตัว ก็มาดูผลงาน ปลานิลของเรากันนะครับที่ว่าลงข่ายได้ ครับทุกคน หนึ่งตัวหนึ่งตัว ก็ได้ทอดอยู่ครับทุกคนนะครับปลานิล ก็ไซส์ก็ประมาณ4 นิ้วนะครับ ก็ได้ทอดนะครับเอาไปทอดให้ น้องแมวก็แล้วกันนะครับทุกคน นี่ครับ ก็ มีผลงานนะครับ ตอนนี้ถ้าว่า เรา ใส่ทิ้งไว้นะครับก็น่าจะได้ตัวมากกว่านี้นะครับทุกคน อันนี้ก็ผมก็ลงหยอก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 แล้วก็ ดูเลยเก็บเลย นะครับเพราะว่า ไม่อยากจะดักทิ้งไว้ด้วยนะครับก็ถือว่าได้ตัวหนึ่งก็ได้แล้วครับ ทุกคนเดี๋ยวถ้าว่าว่างก็ค่อยมา ลงค่อยมาใส่กันใหม่ ครับก็สำหรับลงตาข่าย ดักปลาวันนี้ก็ได้ปลานิล1 แต้ม1ตัวนะครับก็ ยังได้ตัวนะครับก็มีผลงานครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวจักษ์ พาลุยด้วยนะครับวันนี้ก็ลากันก่อนครับผมท่านผู้ชมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับสุดยอดเลยครับพี่ลามก็เดี๋ยวปลาก็เอาไปทอดให้น้องแมวนะครับก็เดี๋ยวหากถ้าว่างค่อย ไปลงให้ดูหน้าปากท่อระบายน้ำกันอีกนะครับทุกคนวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม